ภาพเก็บตกณเดชน์ญาญ่าหลังดินเนอร์พร้อมแม่แม่ช็อตนี้คอมเมนต์สนั่น
ข่าวบันเทิงมาแล้วจ้า
ภาพเก็บตกณเดชน์ญาญ่าหลังดินเนอร์พร้อมแม่แม่ช็อตนี้คอมเมนต์สนั่นณเดชน์ญาญ่าสองครอบครัวรวมกันเป็นหนึ่ง ร่วมดินเนอร์สุดหรูภาพหลังงานหวานละมุนเป็นที่สุดเป็นสองครอบครัวที่กำลังจะรวมกันเป็นหนึ่งเดียวแล้วสำหรับครอบครัวของว่าที่เจ้าสาวนางเอกคนสวยญาญ่าอุรัสยากับว่าที่เจ้าบ่าวพระเอกสุดหล่อณเดชน์ คูกิมิยะเป็นคู่รักที่หลายคนรอคอยอยากเห็นงานวิวาห์ในเร็ววันหลังต้องเลื่อนงานแต่งออกไปอย่างไม่มีกำหนดเหตุจากทั้งสองยังติดภารกิจงานที่ล้นไปจนถึงปีหน้านั่นเองและภาพที่ยังทำให้แฟนคลับต่างยิ้มปลื้มได้อยู่นั้นคือโมเมนต์เมื่อวันที่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมาญาญ่าพร้อมด้วยแม่ปาและณเดชน์พร้อมด้วยแม่แก้วน้าสาวอีก3คนเดินทางมาร่วมดินเนอร์กันอย่างอบอุ่นตามด้วยภาพของการไหว้แม่แก้วแม่ปาของณเดชน์ญาญ่าว่าที่ลูกเขยลูกสะใภ้ยังคงเป็นภาพที่เห็นกันอย่างชื่นตาแต่ภาพที่ทำฮือฮานอกเหนือจากภาพดินเนอร์นั่นก็คือบ้านของณเดชน์ที่ญาญ่ามาเยี่ยมเยือน เหมือนเช่นเคยแต่ภาพนี้หวานและอบอุ่นมากเพราะมีเจ้าน้องหมาที่ชื่อเย็นเย็นเข้ามาออดอ้อนซึ่งแม่แก้วได้เขียนบอกเล่าถึงความน่ารักไว้ว่าเก็บตกจากเมื่อคืน หมั่นไส้แม่เย็นเห็นนางฟ้าแสนสวยมา นางวิ่งไปรับสลัดแม่แม่กับพ่อเทพบุตรไปเลยจนพ่อเทพบุตรรออดไม่ไหว ไปร่วมเฟรม เลยโอ้ยเย็นเอ้ยอยู่เป็นมากฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ